คณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นว่า หนทางที่ดีในการคลี่คลายสถานการณ์ความเป็นเครียดทางการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ทุกฝ่ายต้องหาทางประนีประนอมความคิด ไม่สุดขั้วไปทางด้านใดด้านหนึ่ง โดยแต่ละฝ่ายต้องยอมที่จะลดความต้องการของตนเอง ลง เพื่อให้อยู่ในจุดที่พอยอมรับ ได้ ไม่มีฝ่ายใดแพ้ชนะ และจะเป็นทางออก ที่จะทำให้สถานการณ์ของประเทศ ไม่เสียหาย คณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอยืนยันว่า เราพร้อมที่จะทำหน้าที่ ในการจัดการเลือกตั้ง ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ตามกำหนด เดิมอย่างเต็มความสามารถ แต่เรามีความเห็นว่า แม้สถานการณ์จะเป็นเช่นไร เราไม่ควรที่จะ ให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่กำหนดเป็นวันเลือกตั้ง มาเป็น ตัวจำกัดโอกาส ที่ทำให้ คนไทย ไม่สามารถ เข้าใจทำความปรองดองกันได้ ฉะนั้น เราหวังว่า ความปรองดอง จะเกิดขึ้นในสังคมไทยโดยที่ทุกฝ่ายได้ใช้ความพยายามร่วมกันขอบคุณมากครับ
การคุยดังกล่าวนั้นเนี่ยอย่าได้เอา เงื่อนไขว่าจะต้องจัดการเลือกตั้ง ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เป็นข้อจำกัด ในการว่าจะต้องเลือกตั้งวันนั้นเท่านั้น นะครับ ซึ่งหมายความว่าผลของการพูดคุย อาจจะเป็นผลการพูดคุยว่า ยังเลือกตั้ง2 ธันวายังเลือกตั้ง2 กุมภานะครับ แต่ก็อาจจะมีกลไกที่จะช่วยกันทำให้เกิดความสงบ หรืออาจจะคุยว่า ไม่เลือกตั้ง2 กุมภาก็ยังเป็นไปได้ นี่คือประโยคที่เราอยากจะเน้นออกมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองต้องคุยกัน นะครับว่าจะเป็นวันใด นะครับ ประโยคที่พูดนะครับไม่อยากให้ วันที่2 กุมภาพันธ์ กลายเป็นข้อจำกัด ทำให้ไม่สามารถหาคำตอบที่เราต้องการได้ ถ้าคุยกันแล้วว่าไม่ต้อง2 กุมภาก็ได้ นะครับเราเองแต่ทางฝ่ายรัฐบาลทางฝ่ายที่เขาเกี่ยวข้อง เขาก็ต้องไปหาช่องทางทางกฎหมายในการเลื่อน วันเลือกตั้งออกไป นะครับแล้วกรรมการการเลือกตั้งเองก็พร้อมที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ นะครับตามที่ได้มีการกำหนดไว้ตามกฎหมาย นะครับ ประการที่4ก็คือว่า อย่างไรก็ตาม นะครับถ้าหากว่า คุยกันไม่ได้ นะครับตกลงกันไม่ได้ นะครับหรือยังยืนยันที่จะมีการจัดการเลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์ต่อไป กรรมการการเลือกตั้งทั้ง5คน เราก็พร้อม ที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ นะครับ ให้การเลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์นั้น ไม่มีปัญหาหรือมีปัญหาน้อยที่สุด นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ภายใต้สิ่งที่เราได้พูดแล้วว่าเราคาดการณ์แล้วว่าการเลือกตั้งดังกล่าวนั้น น่าจะมีปัญหาในเรื่องของความสงบเรียบร้อยพอสมควรนะครับ ส่วน ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่า จะมีวิธีการในทางปฏิบัติอย่างไร จะใช้กลไกทางกฎหมายอย่างไร นะครับว่า จะมีการเลื่อนหรือไม่เลื่อนอย่างไรบ้างนะครับ เราเชื่อว่าหลังจากที่การเมืองคุยกันได้ตกลงกันได้นะครับ ข้อจำกัดทางด้านกฎหมายน่าจะไม่มี นะครับเพราะว่าในส่วนเราเองเนี่ยเราได้ดูแล้วว่า มีช่องทางที่สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ถ้าฝ่ายการเมืองตกลงตัดสินใจร่วมกันว่า วันดังกล่าวไม่เหมาะสม